อยกัน จะแม่นหลายเอาไปบ่หมดดอกมื้อนี้ เออ ซื้อปลาหมดเป็นแสนแล้วมื้อนี้ หลายครับ อ่ะนายเทลงนี่นาย เอาตาช่างมาใกล้ๆสิ ท่านขึ้นรถเลยลูก ปลาหน้าปลาสาธรรมศาสตร์บ้านเฮาเด้อครับเด้อจะแม่นกัน
เต็มอ่องหลองเลย
เอา
กะละมังใดก็เต็ม
เอาเอา
มันก็เลยเยอะ มันจะมีคน
เท่าไหร่กิโล ยี่สิบเจ็ดเหลือยี่สิบสี่เอาขึ้นลังนี้ก่อน เอาตาย
<laughs> เห็นดาก
ยังเห็นดีล่ะ เอาตัดตัวไหนจ้ะ
เอาอันนี้มาลูกตักขึ้นมาอีกมา
ปลาดุกนา
ทำไมมันจีบตัวเองอย่างนี้
ตักมาตักมาเรื่อยๆ
อันนี้ปลาหมอ
ที่ตลาดลานปลาศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อมาตอนนี้ก็ท่านอยู่ดอก
แบบนอกก็มี
หาที่เขา มาเอาไปกินเด้อพี่น้อง
พระเอกของเรา <laughs>
มาแล้ววันไหน ปลาลังหนึ่งคาดได้ยี่สิบเจ็ดโลนี่นะ มาทาน เอาปิดไปปิดไปดำออกเลยดำน้ำออกเลย
ปิดเลยบ่
ปิดอันนี้ เออดำน้ำออก เออตรงไหนปลารวมอีกตรงนี้
มา ก็ร่วม
ปลารวมรักนี่นี่นี่ มาตัก
นี่ก็ปลารวมบ่แม่นบ่
นี่อันนี้ก้างนี่รวมอยู่พี่หลัก
อืมตัวใหญ่
แล้วมันหาจำตัวจ้ะ
ตัวใหญ่เติบ
หิวปลาคนใหญ่ใส่หน้าไม่พ่อแน่นอน
ปิดเลยเด้
ไปเรื่อยๆ
มึงจะไปยางไปเปิดน้ำแค่นั้น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จะไม่ต้องไปติด เอาเปิดฟ้าออก
ปิดเลยเด้ แม่ปิดน้ำให้พ่อโอ้บ่แม่นเพิ่นใช้น้ำอยู่
หาจับฟ้าหาจับฟ้า ไอ้สิเห็นไหม เบิ่งเฮ็ดให้มึง
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำตัวนี้ก็ได้
พ่อ
เบิ่งได้
ตักตักมาลูก
แนมได้มือออก คืออะไรวะ บ่ฮู้บ่
พ่อบ่มีคนเข้ามาเมืองปิดเลยเด้อ
มึงบ่ตื่นวะ มึงบ่ตื่นกูตัด เออเห็นบ่